สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้ในเวลาเราตื่นขึ้นมาตอนตี 4เพราะว่าปวดท้องนะคะ ปวดท้อง อยากจะเข้าห้องน้ำแล้วทีนี้ก็คือว่า เราก็เลยแบบตื่นเต้นด้วยแหละ แล้วก็จริงๆเราตั้งนาฬิกาปลุกตี 5นะคะทุกคน แล้วทีนี้ก็คือว่าเราตั้งนาฬิกาปลุกตี 5ใช่ไหม เราต้องออกไปอ่ะ ออกจากตรงเนี้ย ออกจากห้องอ่ะ ออกจากบ้านประมาณ6 โมง แล้วก็ไปถึงสนามบินนะคะ ต้องไปสนามบินก่อนเวลาที่เครื่องจะออกอ่ะ เครื่องจะบินอ่ะ 3 ชั่วโมงนะคะ 3 ชั่วโมง ก็คือว่าเครื่องบินเราอ่ะมันออกตอน9:55ไปถึงไทยก็ประมาณบ่ายโมงนะคะ เราอ่ะเดินทางด้วยสายการบินสปริงแอร์ค่ะทุกคน ก็คือว่าโชคดีมากที่แบบว่ามันมีแบบว่าตั๋วที่บินตรง แล้วก็ราคาก็ดี โอเค เดี๋ยวเราจะแบบว่ามาแอบแบบเตรียมตัวกันนิดนึงเนาะ
啊，这飞过去了。
飞过去。哦，我的天！
你的天，这边还有大飞机呢，看到吗？下面。
我看到飞机了。
大不大呀？
大。我想坐飞机。
哦，你想坐飞机？
那他哎，到了，你跟我回去好吧？啊？
可以。
跟我回去走来，我们吃香的喝辣的，吃蛋糕去，好吧？
ของเราช่อง 11 นะคะ ตอนนี้เข้าระบบเช็คอินอยู่นะคะ แต่ว่าก็ยังทำไม่เสร็จเพราะว่าเขายังเช็คเอกสารอยู่ นี่ตอนนี้แบบว่า8:34แล้วนะคะทุกคนรอเฮ้ยเหนื่อยมาก แล้วนี่ก็แบบว่าจะวิ่งอย่างเดียวเลยอะอ๋อเหนื่อยค่ะทุกคน บรรยากาศนะคะ ก็หลายหลายช็อปหลายร้านก็ปิดไป เสียงหอบเสียงเหนื่อย D67 อยู่ไหนนะ ทางนี้เปล่า อ๋อ นู่นทางนู้นนะคะ สนามบินใหญ่แล้วกว้างแล้วก็วิ่งแล้วเหนื่อยมาก จริงๆวิ่งเหนื่อยมากที่สุดเลย โห พักกินอาหารเช้า 走了，走，可以了，可以了，慢点。哦，亲爱，亲爱，走走走，去里面，快走。哦，好，这边这边，对，往这边走，慢点。戴好，戴好口罩，不戴好口罩你要走了哈，要出去了哈。戴好口罩。
女士们、先生们，
เราเครื่องกำลังขึ้น
欢迎您乘坐春秋航空班机。上机后，请
See you Thailand.
门坐。
Please put on your mask, then attend to your children.
这是您座椅上的安全带，使用时将连接线插入锁扣内，根据您的需要调节安全带的松紧。离开时，应将锁扣打开，拉出连接线。
必要情况下不摘口罩，保持良好的个人卫生，减少舱内不必要的走动。非特殊情况下禁止换座。用餐前或接触舱内物体表面，尤其座椅扶手、洗手间门把手等高频表面，应及时做好手部清洁消毒。未经消毒时，避免接触自己的口鼻和眼部。在机上工作人员指引，有序使用洗手间。个人废弃防护用品如口罩、一次性手套等不要随意丢弃，交给客舱全职专。
好不意思，我也不是听懂，这是发的。
แค่เราสอง
你在哪里现在？
我吃到披萨。
我在买披萨。
不给，是麻钱。你让你就拿钱了下，这样我就拿钱。
ก็เป็นสไตล์ไทยเนาะ เวลาที่แบบว่า <laughs> กินข้าวผัด เขาก็จะต้องแบบ มีผัก มีถั่ว มีแตงกวาใช่ไหม ต้นหอม มะนาว แล้วก็พริกนะคะ พริกน้ำปลา เราโทรสั่งอันนั้นไปแล้วนะคะ เราโทรสั่งอาหารพิเศษไปก็คือส้มตำกุ้งสดนะคะ ต้องจัดอะ เขาบอกเขาบอกว่าเอาเผ็ดปานกลาง นี่